สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับช่องเกมนรกแตกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมา สอนวิธีทำให้โทรศัพท์ของเราลื่นไหลขึ้นนะครับ ตัวเราจะมาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีหลายแอปเลยที่เหมือนกับแอปตัวนี้นะครับ เนี่ยแอปตัวนี้ โอเคนะเราจะเราจะอย่างนี้เราเข้า Play Store ไปเลย แล้วต่อไปก็พิมพ์ว่า แอป ล้างขยะ ล้าง ล้างข้อมูลอะไรก็ได้นะ นี่ท่านผู้ชมมันจะมีแอปหลายแอปเลย ตัวแอปก็จะมีแบบ การตกแต่งไม่เหมือนกันจะไม่มีการอะไรเหมือนกันเนาะ เอาเผลอไปกดโหลดอันนี้เฉย นี่นะท่านผู้ชมมันจะไม่เหมือนกันนะ นี่ท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ แบตเตอรี่เร็วขึ้นล้าง เอ อาร์ เอ็ม น่าสนใจนะแอปนี้ท่านผู้ชม มีเพียบเลยนะแอปเนี่ย สำหรับใครที่เลือกไม่ถูกเนี่ยผมขอ ผมขอแนะนำ iClean นะครับ iClean ใช้ง่ายก็จริงนะ แต่มันก็อยู่ที่คนชอบด้วยนะ หรือไม่นั่นก็เป็น Nox Cleaner นะครับ
พ่อจ๋าไปไหน
Nox Cleaner นี่ก็ดีเหมือนกันนะ หรือไม่นั่นก็ Nox Security
พ่อจ๋ามาแล้วพ่อจ๋ามาแล้ว
สแกนไวรัสจำกัดกำจัดไวรัสทิ้งได้เลย
พรุ่งนี้อาบน้ำให้หมากันนะ
ต่อไปก็ถังขยะนะท่านผู้ชม
น้องพี
นี่ มันเป็นรูปถังขยะอะไรไม่รู้
น้องพีไปอาบน้ำกับพ่อจ๋าเลย
ก็เนี่ยนะท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ คือการเปลี่ยนรูปไฟล์นะ โอเคนะครับ เราจะลองไปใช้แอป Nox Cleaner กันเลย ขอไปตอนเข้า Nox Cleaner ตะกี้พูดผิดท่านผู้ชม มันเรียกว่า iClean ลืม ก็ฟังก์ชันแรกเนี่ยมันก็คือล้างโทรศัพท์ของเรานะครับ ไอขยะอะไรที่มันแบบค้างคาการลบข้อมูลท่านผู้ชม แล้วก็มาลบที่นี่ได้นะ เราแป๊บนึงมันก็สแกน ว่าเราดูอะไรแค่ไหนบ้าง นานมากเลย บางคนที่ใครไม่ชอบรอเนี่ยก็ไม่ต้องรอเลยนะ กดไปที่ล้างขยะเลยเดี๋ยวดูขยะดิ โคตรเยอะ ล้างแม่งเด นี่นะท่านผู้ชมมันก็จะเริ่มกระบวนการล้าง ล้างข้อมูลที่แบบเรามันติดค้างไว้นะท่านผู้ชม เห็นไหมมันกำลังล้างอยู่แต่เครื่องผมมันบั๊กไง เครื่องผมไม่ค่อยดี เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรูปหุ่นยนต์ถือไม้กวาดเนาะ แต่ถ้าใครไม่ได้เปิดเนี่ยมันก็จะไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนเลย นี่นะท่านผู้ชมจะเป็นรูปหุ่นยนต์ถือไม้กวาดแล้วก็ฟังก์ชันที่สองก็คือสแกนไวรัสนะครับ แต่ของผมมันใช้ไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้นะ ต่อมาก็เร่งความเร็วความจำนะครับ หรือเรียกเรียกง่ายๆว่าความเร็วแรม นี่นะท่านผู้ชมมันจะสามารถเร่งความเร็วจำได้อย่างเช่น พวกฟรีฟง Free Fire TikTok Minecraft แบบอะไรต่างๆที่คุณโหลดไว้น่ะ คุณก็กดเร่งความเร็วเลยนะ รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอเค เร่งความเร็วครบแล้ว หรือถ้า เอ้า โฆษณามาโคตรบ่อยเลยท่านผู้ชม
นะคะ
ก็เลย โอเคนะท่านผู้ชม เอ้า เฮ้ย เรามาอยู่ในฟังก์ชันใช้บ่อยกันนะครับ คือถ้าสำหรับใครเนี่ยที่ที่รำคาญเกมแบบ เกมมาขัดแบบแล้วแบบอย่างเช่น มีคนส่งแชทมาแล้วกำลังแบบยิงอยู่อะอย่างเช่นเกมใน Free Fire นะครับ ให้
อดบ้างเหอะมันไม่ค่อยจะกินกัน
ให้กดไปที่เร่งความเร็วแรม
กินระวังเต็มชามมันไม่กิน
นี่นะท่านผู้ชมในความเร่งความเร็วอันนี้นะครับ มันจะเป็นการเราเลือกแอปนะครับ สมมุติว่าว่าเราจะเข้าแอป TikTok นี่นะท่านผู้ชมมันมันก็จะบอกว่า TikTok Live กำลังเร่งความเร็ว
เวลานั้นไม่กินหรอกมันอดอด
รอไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
ฮะยังซักมือไม่ได้ซักเลยนะ
เห็นไหมท่านผู้ชมเร็วมาก เป็นไงล่ะ แต่ตามจริงเนี่ยผม ตามจริงเนี่ยไอตอนเริ่มเข้าแอปเนี่ยมันจะแหลกๆสักหน่อยนะ
ใส่นั้นก็ได้เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวเข้าไปที่ iClean ใหม่
ปอกหมอนหลุดก็แทนที่จะ
นะท่านผู้ชม
ใส่นั่นให้แม่จ๋าไม่มีเลย เนี่ย หลุดก็ไม่ใส่ให้แม่จ๋าหรอกนอนอย่างนั้นแหละ
อันนี้คือฟังก์ชันอะไรไม่รู้แต่ผมจะลองกดเข้าไปอ่ะ กดเข้าไป อ๋อให้ประหยัดแบตเนาะ เร่งความเร็ว ทำความสะอาดอย่างลึกๆ แต่นี้มันใช้ยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวลบวิดีโอทิ้งเลย ทำความสะอาดอย่างลึกๆ ลบ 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 ลบไปหมด เปลืองพื้นที่ฉัน เดี๋ยวจะโหลดอะไรไม่ได้เลย ขอตัดไปตอนลบวิดีโอเสร็จนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราลบไปแล้วเนาะ แต่ความฟังก์ชันนี้ผมชอบมากเลย
เหรอ
เออ
อีนี่ก็โดนนะมาพาด
ทีนี้กระโดดเขานั่นเลย
อืม
เนี่ยท่านผู้ชม
วางยาเลย
เออ
ฟังถ้าไม่เสียงอะไรรบกวนอะไรมันคือเสียงพ่อแม่ผม
เป็นอัมพาต
อืม
นะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่ผม happy ที่สุดแหละ พอเราเล่นเกมอะไรเนี่ยเราก็แบบออกเกมมาแป๊บนึงแล้วก็ลดความร้อน ซี พี ยู มันก็จะหายร้อนนะ เป็นแอปที่ดีมากเลย แอปพวกล้างโทรศัพท์อะไรเนี่ย
อีนั่นล่ะอีนี่ล่ะ ฮะ
เขาก็เพิ่งดูแต่พ่อมึงไม่ได้ประติดประต่อเลย
แต่ถ้าใครอ่ะ
แต่แต่ละวันก็มีแต่หนังช่องยี่สิบเก้า
ที่มีเสียงอะไรขัดแล้วเสียงพ่อแม่ผมนะครับ
อืม
อุ้ย
โทรทัศน์มีเครื่องเดียวดู
การอัปเดตใหม่มาแล้วเหรอ Free Fire อัปเดตใหม่แล้วท่านผู้ชม แต่ผมยังไม่รู้นะ กดอัปเดตไปเลย ใช้เน็ตผ่านเครือข่ายเลย ก็สำหรับใครที่เล่น Free Fire อยู่เนี่ย ตอนนี้ Free Fire อัปเดตใหม่แล้วนะ ไม่ได้สปอนเซอร์เลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ขอจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ